พี่น้องครับพี่น้องครับผมมีหยังบอกครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะเช้านี้นะคะแม่ดาก็จะได้เก็บ
ครับ
มาลัยนะคะ เอาไปหว่านนะคะ
ว่าเอา
เจ้า มือใดก็เจ้า
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน
ครับเจ้านี่ก็
จะเก็บมาลัยนะคะ ที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ จะแยกออก
ครับ
วันที่22
แล้วเราก็จะได้เอาไปหว่านนะคะ
สนใจนะครับซื้อได้นะครับ ที่เบอร์ เอานัตตี้นัตตี้สวัสดีจ้า คุณศักดานะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับเนาะที่
คือไหว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปหว่านนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปทิ้งขยะนะคะ
ตื่นตื่นตื่นแอดนพลแอดนพลมาตื่น
ดอกไม้นี้ก็จะหว่านได้นะคะ
จีรพงศ์นะครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วครับผม
แอดน้ำพลอยู่กับผมจนเที่ยงคืนครับเมื่อคืน
ฮะ
แอดน้ำพลเจ้า
เป็นอย่าง
อยู่น้ำผมจนเที่ยงคืน
บ่
เนี่ยนะก่อน
สวัสดีนัตตี้นะครับ
ค่ะพอ
อันนี้ก็จะแยกเอาไปทิ้งนะคะ
ขึ้นกลัวกลัวสั่งพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ
คุณ จิต ชินี จิตชินี พระ นาลี
เฉย
ด่วน คุณจิตชินีครับ
มีกินลาบกิน จะว่าเกิดหาอะไรอยู่
เพราะว่าดอกไม้นี้
ตาม
มันแก่มันก็จะเกิดอีกนะคะ ถ้าเรานำไปหว่านนะคะ
สำหรับเจ้านี่นะครับ ครับวันนี้ ทางปฏิบัติ ก็ นี่ ก็พี่น้องสมองนะครับ
คอยถูกมาเพื่อจะแล้ว
จ้า เดี๋ยวค่อยเก็บอันนี้กันเด้อ
แต่งขันหาไม้กันเด้อ
จ้า
เก็บดอกไม้มาแดงได้กัดย่างแห้งเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปเก็บดอกไม้มาแล้วนะคะ ให้มาเพิ่มให้เป็นขัน
เราก็จะแยก
ใครได้ค่าคอม
ห้าเนาะ
ขยะกันนะคะ
ยาเยอะ
ดอกไม้เราก็มีห้าคู่
ได้หลาย
เงินเราก็มีห้าเล่มนะคะ
เงิน 90 บาทครับ
ห้าคู่เหมือนกัน
ไป90 บาท
แค่ห้าเล่มนะคะ
พี่น้องเอ้ยครับน้องนัตตี้นะครับ ช่างพงเมื่อไหร่จะสร้างบ้านให้ส่วนตัว
ติดตามฝากกันไป
ฮะ บ้าน
ตัวเด้อเด้อ ความสามารถ ฝากบอกสวัสดีครับสวัสดีครับต้นข้าว
ก็ ช่างมันจะว่างครับ
ขันห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าจะเฮ็ดเองครับพี่น้องแต่
เทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่
เอา ช่างฝีมือก่อน
บูชาขอพร
สวัสดีครับพี่อ้วนอุดรครับสวัสดีครับเป็นยังไงไปเที่ยวครับคุณที
สุวรรณนะคะ ค่ะไปพร้อมๆกันได้ค่ะ
สวัสดีช่างพง ทำงานบ้านหลายบอกชื่อนายการ ว่าสร้างครับ <laughs> เดี๋ยวจะซื้อของ
นี่นะคะ เราก็จะคัดแยกขยะ ส่วนที่เป็นดอกไม้เราก็จะเอาไปหว่านนะคะ
ครับ น้อยบ้านกกอกนะครับ
ต้องบีออกนะคะ นี่ดอกไม้มันเมล็ดมันก็จะเกิดได้
เห็นบ่เห็นบ่
เราก็จะแยกขยะแบบนี้นะคะ
บ้านมาทำงานนะครับ สร้างให้เฮ็ดงานแต่เช้าเพื่อนนี่
เพราะว่าเมล็ดพันธุ์นี้เห็นไหมมัน พร้อมที่จะเกิดแล้วนะคะ
วันนี้ถ่ายคลิปไปทำงาน
อันไหนที่มันแก่มันก็จะเกิด อันไหนที่มันอ่อนมันก็ไม่เกิด
แม่ดามาเด้อ
จ้า
เย็นสิหมดก่อนเด้อ
เออจะไหวไปก่อน ถ้าดอกไม้นี้สวยมากนะคะ แต่อันนี้มันยังอ่อนเกินค่ะ
ก็ไม่เคยกิน ช่างคงไม่หยุดก็เหรอไปครับพรุ่งนี้ไปครับ
นี่กับผมว่าไปเลยแต่ละวัน
อ้าวหมู่บ้านเฮ็ดเฮือนครับพี่น้องฝ้าวเฮ็ดเฮือนให้มันแล้วนะครับเจ้าของ
ไม่ปกติซักผ้า
กำลังสร้างบ้านหลังสอง
พ่อซักผ้ามันเร็ว
มื้อนี้บ่ครับ คันลุงบ่พาไปก็สิเฮ็ดบ้านแม่บางหอมนะครับ
ถ้าเห็นแล้วก็มาไหว้เหมือนเดิม
บ้านบ่
ไม่ดีป่ะครับถ้าลูกบ่พาไป
นี่นะคะอันนี้เราก็จะแยกใส่ถุงอีกต่างหากนะคะ
เป็นไงครับพี่รัฐพี่หอมถึงยังครับ
พูดไหม
ว่ากี่ปี
ตอนไหน
เพราะว่าดอกไม้นี้จะมีมาทุกวันนะคะ
ได้ครับ
ขาตั้งกล้องหนูเสีย
มีมาไหว้
หลายมือแล้วล่ะ
วันนี้ก็เยอะ
เอ้า ขาตั้งกล้องน้อยหนูนั่น ว่าเป็นพ่อใหญ่ต่อเก็บให้
วันนี้ก็มีมาไหว้เยอะเหมือนกันนะคะดอกไม้ถ้าเราไม่เก็บทุกวัน
พ่อใหญ่ต่อก็ว่าบ่ได้เก็บเขาก็ฉลาดใจว่ามันอยู่เฮียน ไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะรีไซเคิลดอกไม้บ่
จ้ารีไซเคิลเอาไปหว่านค่ะ
อืม
นี่ไงนี่
เอาไปหว่านให้มันเกิดบ่แม่ดา
จ้าเอาไปหว่านให้มันเกิดจะได้ดูสวยงามมีแต่ดอกไม้
โอ้คือไอเดียดีแท้แม่ดา
แยกขยะด้วยค่ะ
เฮ็ดนำกันเนาะ
จ้า มาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือจะได้เสร็จไวๆจ้า
เดี๋ยวขอเอาของไปไว้กันนะ ขอไปมัดลูกชายข่อยก่อน
เขาก็ฝีมือ
ผู้ใดนั่งอยู่เทิงห้านพุ่นลูกชายข่อย
เพราะว่า
เราก็รีไซเคิลใหม่เกิดใหม่นะคะดอกไม้นะคะ
เราแบบว่ายังไงล่ะ
ที่เราไหว้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปเคลียร์ลูกชายข่อยก่อน เบิ่นนั่งแค่แหล่อยู่เทิงหัน เดี๋ยวมาช่วยแม่ดารีไซเคิลดอกไม้นะคะเอาไปหว่านนะคะ
จ้า
ดอกไม้ที่บูชาแล้วเนาะ
ค่ะบูชาเสร็จแล้ว
มาแยกริบบิ้นออกไปเป็น
แยกออกค่ะแยก
ออกไปเป็นขยะนะคะแล้วก็เอาดอก
ทำบ้านให้แม่บ้านเบาของ
อุ้ยสวยจังเลยแม่ดา
ให้เราบ้าน
จ้าสวยมากแล้วเรานำไปหว่านก็จะได้มีดอกไม้สวยงาม
ว่าให้มันเกิดอีก
แต่ว่ามี
ค่ะ
ดูลูกชายค่อย
งานด่วน
เราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ
แบบว่า
เพราะว่าเรามีดอกไม้ที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาแยก
เขาต้องการมาอยู่ก่อนวันที่ 22
แล้วก็เอาไปหว่านนะคะ
เขาก็เลยเร่ง ผมไม่กินข้าวเลยผมเร่งทำงาน
รอบๆองค์ปู่ก็จะได้มีดอกไม้ สวยงาม
บรูกัน ดูค่าช่าง ที่บ้านช่างอันแน่ เร่งทำงานนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเข้ามาอยู่ก่อนวันที่22ที่เรา
ถ้าเราทิ้งลงขยะเลยก็ได้ค่ะง่ายดี แต่ว่า ถ้าเรานำมาหว่าน มันก็จะเกิดประโยชน์ค่ะคือความสวยงาม เวลา FC ผ่านไปผ่านมาก็จะได้ดูดอกไม้สวยๆงามๆให้เราเห็นนะคะถ้าเราหว่าน ถ้าเราทิ้งขยะเลยมันก็สูญเปล่านะคะ
คุณภาพประภานะครับสวัสดีครับคุณสุจิตานะครับเนาะ คุณสมบูรณ์นะครับสวัสดีนะครับ วันนี้มีชาวบ้านคนอื่นมาบอกผมไม่ต้องไปแล้วนะ ว่าอย่างครับคือเมื่อสบาย ว่าไปก็บ่ไปพี่น้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เราก็จะมา ขอบคุณค่ะ